สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำการใช้งานเครื่อง ซีลสายพานรุ่นมินิออโต้ ใช้ในการซีลปากถุงนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานเลย นะครับ เบื้องต้นเรามีการเปิดเครื่องนะครับทางด้านนี้นะครับ เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบจะตั้งความร้อนไว้ของตัวเครื่องอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราต้องการมาปรับ นะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มเราจะใช้ฟังก์ชันไหนบ้าง ฟังก์ชันที่1นะครับ ก็คือตัวเครื่องนี้จะมีเรื่องของความร้อนนะครับ ที่ต้องปรับกันให้เหมาะกับ ถุงแต่ละประเภท กับ2 speed เรื่องความเร็วของสายพาน หรือว่ารอบในการวิ่งผ่านของตัวถุงนะครับ เราปรับกันแค่2ตัวเท่านั้นเองนะครับ เราลองมาดูกันว่าวิธีการปรับแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ความร้อนกดไปที่ความร้อนปุ่มนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการตั้งอยู่ที่ 150 นะครับ นี่คือความร้อนของเขานะครับ ส่วนตัวเลข 20 เนี่ยคือตัว speed นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าถ้ากรณีที่ถุงแต่ละประเภท อย่างเช่น ถุงประเภทของความหนามากนะครับ ก็คือถุงกาแฟ ถุงประเภทที่มีความหนา น้อยลงมาก็คือเป็นถุงสีเงินสีทองนะครับ เราจะมาดูว่าวิธีการปรับเนี่ยมันปรับยังไงทำให้ สามารถซีลถุงได้ดีนะครับ แล้วก็ออกมาสวยนะครับ เราลองมาดูกันก่อนนะครับ ก็คือเราลองมาเพิ่มอุณหภูมิ ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ เราลองไปที่ 180 นะครับ ก็คือปรับไปเลยนะครับ 180 180 แล้วนะครับ จากนั้นความเร็วสายพานเราลองดูที่ 25 ก็ปรับไปเลยนะครับ 25 โอเค ทีนี้เรารอสักพักนะครับ เพื่อให้เครื่องนะครับ จดจำ การทำงานฟังก์ชันที่เรามีการเซตไว้ จะเห็นได้ว่ามีปุ่มสีเขียวกระพริบกระพริบอยู่นะครับ อันนี้เรายังทำงานไม่ได้นะครับ ต้องรอให้เครื่องมันทำการเซตตัวก่อน เพื่อให้ได้อุณหภูมิและรอบที่เรากำหนด ล่าสุดเมื่อสักครู่ ปุ่มจะเป็นสีเขียวไม่กระพริบนี่แสดงว่าการใช้งาน ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้ากระพริบอยู่แสดงว่าเครื่องกำลัง คำนวณความจำว่ารอบต้อง 25 และอุณหภูมิต้อง 180 ตอนนี้เราสามารถใช้งานได้แล้วอันนี้วิธีการเซตค่าเครื่องกับถุงแต่ละประเภทนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าซีลถุงแต่ละประเภทออกมาหน้าตาเป็นยังไง ไปดูเลยครับ